ดูให้ดูสตูลนะคะ อ้อนมากมายอ้อนตามเคย ให้กินขนมเลียค่ะให้กินขนมเลีย แล้วก็ได้กินไปพร้อมกับพี่ๆแล้วแต่นางไม่พอ โอ้ดูอ้อนแม่อ้อนแม่ดูขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็เดินพันแม่อยู่เนี่ยค่ะ เดินเดินพันแม่แม่จะไปอาบน้ำ แม่จะไปอาบน้ำก็ไม่ให้ไป พันวนแม่อยู่เนี่ยค่ะ ดูนะคะดูนะคะ <laughs> ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมาเลย เอ๊ะ ไม่เอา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 ไม่ต้องมาวนเลย ดูนะ <laughs> ไม่ได้เลยนะคะดูดูเขาแล้วก็เสียงก็เสียงเล็กๆนะคะเอ๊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 ะ จะมาพันตัวแม่ค่ะ จะมาพันตัวแม่เพื่อที่จะอ้อน ความอ้อนมีมากมาย มาพันตัวแม่แม่ก็ถ่ายไม่เห็นสิลูกฮะ โอ้ยแม่ก็ไม่เห็น เอฟ ซี ก็ไม่เห็นว่าสตูลอ้อนแม่แบบไหนสิฮะ ฮะ แม่จะไปอาบน้ำ แม่จะไปอาบน้ำลูกแม่จะไปอาบน้ำนะ นะสตูลกินไปแล้วไงลูก ตูนกินไปแล้วไปนวดผ้าดีกว่าปะปะปะ ปะสตูลไปนวดผ้าดีกว่าปะ ไปเร็วคนเก่งของแม่ปะ นวดผ้านะลูกนะ อืม ไม่เป็นไรแม่กินซองก็ยังดี กินซองก็ยังดีเนี่ยค่ะเป็นขนมที่เขาชอบคือตัวนี้ ชอบกินมากชอบกินไม้ ไหนลูกแม่ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูก่อนเผื่อ เอฟ ซี จะเมตตาสั่งขนมมาให้หนูกิน ว่าว่าหนูกินยี่ห้อไหนสตูลกินขนมตัวนี้นะคะ มาลูกนะ เผื่อ เอฟ ซี สงสารสตูลไงลูกสั่งขนมมาให้หนูไงลูก ฮะ เนี่ยค่ะ กินซองก็ยังดีแต่ตอนนี้อยากกินมือแม่มากๆอยากกินมือแม่มากๆ เอาพี่ๆออกไปแล้วนะคะเหลือเหลืออยู่แค่ไม่กี่คน เหลือใครเหลือแม่ทองเพิ่มกับทองเติม แล้วก็สตูลเนี่ยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เข้ามากันเต็มห้อง แม่ก็ให้กินขนมกันคนละนิดคนละหน่อย สตูลเขาก็ได้กินไปด้วยแล้วคนละนิดคนละหน่อย แล้วก็ให้เลียให้เลียซองเปล่าเอาทีนี้ สงสารแต่ก็ต้องใจแข็งค่ะ ให้กินเยอะไม่ได้ อ่ะนวดผ้าดีกว่าลูกนวดผ้านะคนสวยของแม่นวดผ้า อ่ะอ้อนแม่แม่ไม่ให้กินนวดผ้าดีกว่า นวดผ้าโชว์ เอฟ ซี ดีกว่าเผื่อ เอฟ ซี จะเมตตาสตูลนะลูกนะ หนูนวดผ้าโชว์นะคะ พี่ทองเติมนั่งมองน้องนวดผ้า สตูลนวดผ้าโชว์นะคะ แม่กิ่งไม่ไม่ลุกไปถ่ายด้านหน้านะคะเพราะว่าถ้าลุกนางก็จะเลิกทำ แม่นั่งอยู่ที่ไหนแม่ต้องนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ นวดนวดใหญ่เลย โอ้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 เอาไงเอาไง เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงเอาไง เอาไง อืมอย่าพันพันพันมือแม่อยู่เนี่ยค่ะ แม่กิ่งส่งคลิปสั้นๆของสตูลมาให้ดูก่อนนอนนะคะ ความน่าเอ็นดูของนาง อ้อนแม่ได้ทุกวัน สาวน้อยหางฟูเนี่ย ไม่เอาไม่เล่นกระดาษทิชชู่ลูกไม่เล่นกระดาษทิชชู่นะลูกนะชอบเล่นกระดาษทิชชู่ค่ะ ไม่เล่นกระดาษทิชชู่ลูกไม่ต้องเล่นกันนะ พอละพอละมันแค่นี้ก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยแล้วเหรอลูกฮะ อ้อนแม่เหนื่อยละ พอแล้วใช่ไหม อ้อนแม่เหนื่อยแล้วค่ะอ้อนยังไงก็ไม่ได้กิน น่าจงจานคนอะไรไม่รู้น่าจงจานจังเลย สาวน้อยเนี่ย กินไปแล้วนะคะ แม่ต้องใจแข็งไม่ให้กินเยอะ